สวัสดีครับ พบกับไทยวูดอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาท่านมาชม ประตูไม้สักที่เราออกแบบใหม่นะครับ เป็น ประตูไม้สักที่แกะสลักลวดลายของปลามังกร ลายไทยนะครับ เป็นปลามังกรที่เราออกแบบให้มีลายไทยผสมผสานเข้าไปในตัวปลานะครับ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความสวยงามและก็ความพลิ้วไหวของตัวปลาได้มากขึ้นนะครับ สำหรับบานที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นการ ทำสีนะครับของบานประตูเป็นสีสักแก่นะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของตัวปลานะครับ ตัวปลาตัวนี้เราจะเป็น ลงสี ทองแล้วก็ปัดดำนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มขรึมให้กับตัวปลานะครับ อันนี้คือสีสักแก่นะครับ อีกบานหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสี สักทองนะครับ สีสักทองก็จะ ทำให้บานประตูมีความสว่างมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เราก็จะลงสีแบบ การผสมสีแดงเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความโดดเด่นให้ตัวปลานะครับ แล้วก็มีการ ไฮไลท์สีดำนะครับ ไว้บริเวณขอบรอบนอกนะครับ ตัวปลานะครับ เพื่อเพิ่มมิติและความสวยงามให้กับตัวปลานะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดจากไทยวูดนะครับ สวัสดีครับ